ออกมาแล้ว นั่นต้นอะไรครับ ต้นอะไรครับ กล้วยเหรอครับ แล้วต้นนี้ต้นอะไรลูก อลันครับ ต้นนี้ต้นอะไรลูก นี่อะไร นี่อะไร นี่ลูกอะไร
เลย
ลูกอะไร
เลย
เออ ก็หม่าม่าถามว่าลูกอะไร
เลย
ต้นอะไรครับ มะนาว
นาว นาว
มะนาว กินได้ไหมกินได้ไหม
นาว กิน
กินได้ มันมีรสชาติแบบไหน เปรี้ยว
เปรี้ยว
ครับ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวคือมะนาวครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยว ส่วนกล้วยล่ะ กล้วยกินได้ไหมอาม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 า อร่อยไหม แล้วกล้วยล่ะ กล้วยอยู่ไหน กล้วย กล้วยอยู่ไหน
จุดนี้
โอ้ย กล้วยอยู่ไหน
เล็กเล็ก
เล็กๆ ต้นกล้วยเล็กๆ ต้นกล้วยเล็กๆแล้วแล้วต้น็ทุเรียนอยู่ไหน
เล ก
ต้นทุเรียนอยู่ไหน
เรียน
ทุเรียนอยู่ไหน ไป วิ่งไป มาวิ่งไปกันไป วิ่ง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  หืม วิ่ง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 
เดิน